สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้วันนี้จะพามา ขึงตะข่ายนะครับ ที่เห็นด้านหลังคือในช่าง ทั้งสองคนนะครับกำลังรื้อ เชือกฟางที่ผูกไว้กัน สัตว์เข้ามาในสวน หลังจากที่เราได้ทำ เสาไว้เรียบร้อยนะครับแต่วันนี้จะมี การทำการขึงตะข่ายนะครับอย่างไรช่างวันนี้ได้ ถือโอกาสถ่ายทำ YouTube ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จักกับ ช่างทั้งสองคนนะฮะที่กำลังรื้อเชือกฟางอยู่นะครับ ไปรู้จัก กับนายช่างทั้งสองคนได้เลยครับไปกันเลยสวัสดีครับมื้อนี้มาเฮ็ดหยังกันครับเนี่ย
ครับสวัสดีครับวันนี้มาไอ้ใช้ตะไคร้หัวครับ
โอเคนายช่างซื้ออย่างครับแนะนำนะ
ซื้อซื้อแหล่ครับ
อ่า อ่าช่างแหล่นะครับเนี่ยอยู่บ้านหนองบัวบานนี่เองนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อให้นะครับเผื่อใครอยากจะทำรั้ว ทำอะไรเกี่ยวกับ เรื่องบ้านนะครับปรึกษาช่างแหล่ได้นะครับช่างอีกช่างหนึ่งนะครับสวัสดีครับช่างครับอ่าสวัสดีครับช่างอะไรครับแนะนำนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ ช่างดนครับ
อ่านี่ช่างดนนะครับอ่า
ครับผม
อยู่หนองบัวบานนี่เองเนาะ
ครับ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 
อ่าตอนนี้กำลังยุ่งอยู่กับการรื้ออะไรนะเชือกฟางนะครับ
เชื่อฟังครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะมาดูกันว่าการขึงตะข่ายทำยังไงบ้างนะครับเพื่อเป็น ความรู้นะฮะถ่ายทอดกับทุกคนตอนนี้ได้ฝังเสาไว้ อ่าเป็นเดือนแล้วนะครับเนี่ยในในช่างทั้งสองคนนี่แหละมาทำนะครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะมา ขึงตะข่ายโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูการทำการขึงตะข่ายกันครับเริ่มต้นก็ทำยังไงนี่คือขดลวดตะข่ายนะครับที่มี ความสูงอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับความยาวห้าสิบเมตรนะครับ อันนี้มีขายอยู่ทั่วไปนะฮะตัวนี้ไม่ได้โฆษณาให้โกโบนะครับอันนี้ซื้อมาจากโกโบในราคา หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะช่วงเซลล์นะครับ อันนี้ยาว ห้าสิบเมตรนะครับรั้วที่เราเห็นอยู่นี้คือ มีความยาวประมาณ สี่สิบแปดเมตรโดยประมาณครับ อาจจะมีส่วนที่จะต้องมาขึงกับตัวหัวเสาน่าจะพอดีนะครับ ความยาวระหว่างเสานี้ได้ทำไว้ประมาณสองเมตรห้าสิบนะครับที่ ก็ถือว่า น่าจะแข็งแรงนะครับจริงๆก็ทำได้สองเมตร ถึงสามเมตรแต่นี้ก็คือ เพื่อที่จะประหยัดเสานะครับก็ เราจะใช้สองเมตรห้าสิบนะครับ ระยะห่างจากเสาต่อเสานะครับ
ก็หันหน้าคุณเปียง ถอยหลังไปเนี่ย เออบ่เห็นยันแรงไหล
อันนี้เราจะใช้ ลวดหนาม วิ่งข้างบนสองเส้นนะครับเพราะเนื่องจากว่าตะข่ายความสูงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อันนี้ในช่างกำลัง ขึงลวดหนามอยู่ครับ อันนี้คือขั้นตอนการรัด ลวดหนามกับเสานะครับ ช่างก็ แรงมากวันนี้ เห็นไหมท่านผู้ชมดูดูใบไม้ครับ แรงไม่แรง
โอ้ได้กับเสาเลยเออ
เออเรียบร้อยนี่คืออีกด้านหนึ่งนะครับที่จะต้อง มาใช้ แสลงเล็กๆนะฮะ ดึงเพื่อให้เส้นลวดตึงนะครับ ด้านหนึ่งอย่างน้อยต้องมีสองคนนะครับในการขึงลวดหนาม ถ้าท่านผู้ชมอยากจะทำเองนะครับก็ต้อง อาจจะทำกับแฟนหรืออาจจะทำกับเพื่อนหรืออาจจะทำกับใครก็แล้วแต่นะครับต้องมีสองคนขึ้นไปนะครับ โอเคทางนู้นเรียบร้อยครับ มาอีกเสา โอเคนี่เรียบร้อยยากวะเนี่ย
ไม่ยากครับ
เออหันหน้ามาทางพี่ยิ้มให้
ครับทำไม่ยากหรอกครับ
ท่านผู้ชมได้ไหมเนาะโอ้นะ แดดบ่ฮ้อนเนาะมื้อเนี่ย
ลมลม
ลมลมเย็นๆครับ
ลมเย็นครับอากาศพอดีเลย
อากาศกำลังพอดีครับ
อากาศสดชื่นดี
นี่เดือนมีนาเนาะอยากให้มันถึงเดือนเมษาเลยอย่างเงี้ย อ่านี่ก็เรียบร้อยครับ หลังจากที่ขึงมาได้ ครึ่งหนึ่งครับก็ ไล่ขดลวดมาใหม่นะครับ
ไปทีละครึ่ง
ไปทีละครึ่ง อันดับแรกต้อง ทำช่องว่างระหว่างเส้นลวดก่อนนะช่างดนเนาะ
ครับผม
โอ้แล้วก็เข้าไป
เพื่อจะได้ล็อกไม่ให้มัน
เออ
หย่อน
เออ
มันตึงตลอด
นี่ครับแล้วหลังจากนั้นก็สวมเข้ารูแล้วก็บิดนะ
ล็อกไว้
ล็อกไว้ไม่ให้หลุด
โง่ทำไมจะโดนก็ได้ โอ้อยู่ ทำอย่างนี้อย่างนี้ก็ว่าได้ไหม
ทำอย่างนี้ไปจนครบนะครับอ่าอันนี้เสาน่าจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดต้นได้มั้งครับ
อืม
ตอนนี้ เขาแล้วก็ทำมาได้ถึงครึ่งทางนะครับสำหรับ เอ่อเส้นแรกที่วิ่งด้านบนเส้นแรกครับ
อู้อู้
โอ้
ได้
โอ้โห
กำขี้มหนีบมือเจ้าของ
เอออันนี้ อุบิเหตุด้วยตัวเองนะ
ตั้งเผือแล้ว
ช่างก็ตัวสูงนะครับเห็นไหมฮะการเขย่งโอ้ช่างตัวสูง สูงร้อยแปดสิบนะครับช่างอ่ะ
อยากว่าเป็นคลิปเลยจริง
เออนี่ร้อยแปดสิบได้แค่นี้นะครับแสดงว่ารั้ว สูงสองร้อยอัพขึ้นเยอะใกล้แล้วนะท่านผู้ชมนะครับเหลืออีกสองสองเสาสุดท้ายนะครับอันนี้นี่คือเส้นลวดแรกนะครับ ใช้เวลาในการ ขึง โดยประมาณนะครับ น่าจะไม่เกิน ยี่สิบถึงครึ่งชั่วโมงนะครับหนึ่งเส้นนะครับ เนื่องจากพื้นที่มันไม่เท่ากันนะครับเลยเสานี้อาจจะดูต่ำกว่า เสาอื่นๆนะครับ เสาต้นนะครับ เพื่อ ให้เกิดความแข็งแรงมิฉะนั้น จะไม่แข็งแรง ก็เลย ต่ำลงแต่ความสูงของเสาเท่ากันนะครับ เรียบร้อยครับเส้นแรก ผ่านไปด้วยดี ไม่มีบาดแผลของช่าง อันนี้คือ ขั้นตอนการต่อลวดหนามนะฮะ มื้อนี้ยังไม่ได้แผลเนาะ
บอก
เออนะครับนี่ช่าง ฝีมือครับ
ยังไม่ได้แผลเลยวันนี้
ยังไม่ได้แผลจากลวดหนามแต่แล้วก็ไม่ต้องการแผลด้วยครับ
<laughs> ระวังระวังระวัง
ทำงานด้วยความระมัดระวังครับ
ระวังเอา ไม่ระวังได้แผลแน่นอน
นี่ โอเคครับเรียบร้อยเรียบร้อยนะช่างนะ
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับนี่คือการต่อ ลวดนะครับ
ขึง
ขึงต่อไปครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ได้มาถึง ครึ่งทางนะครับ ในการ ขึง เส้นลวดหนาม เส้นที่สอง เดี๋ยวจะถามเพื่อเป็นความรู้ให้กับ ท่านผู้ชมนะครับเผื่อใครจะ ทำ ขึงลวดหนามแล้วก็ใส่ตะข่ายอย่างที่ผมทำนี้นะครับ เดี๋ยวขอความรู้จาก ช่างดล สาเหตุที่เราต้องขึงลวดหนามก่อนที่จะใส่ตะข่ายเพราะอะไรครับช่างดลครับ
ยึดไว้ให้ให้เสาได้ตึงครับไม่ไม่ให้มันหย่อน
โอ้ ครับแล้วถ้าหากว่าเราใส่ตะข่ายก่อนก่อน ก่อนมาทำลวดหนามนี้จะทำให้เสาไม่ตึงใช่ไหมครับ
ครับตะข่ายก็จะหย่อนด้วยครับ
เออตะข่ายก็จะหย่อนด้วยนะครับ
เวลาเราดึง ลวดข้างบนมันก็ จะหย่อน
ครับ โอเคนะฮะนี่
เราจะต้องดึง ลวดก่อนถึงใส่ตะข่ายทีหลังครับ
ครับอันนี้สำสำคัญนะครับสำหรับคนที่จะจะทำเองนะครับหรือ จ้างช่างมาก็แนะนำช่างได้นะครับเกิดช่างไม่มีประสบการณ์นะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับช่างโดนครับตอนนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเรามาถึงขั้นตอนการจะขึงตะข่ายแล้วก็ จะถ่ายทำให้ดูอีก นะฮะให้ละเอียดที่สุดที่สามารถเอาไปทำเองได้นะครับ อยู่ที่ขั้นตอนการล็อกหัวเสานะครับ ระหว่างตะข่าย นี่ครับนี่ ก็ ไปเรื่อยๆครับแล้วนี่ก็มัดไป แต่ละช่องแต่ละช่องเพื่อให้ ตะข่ายไม่หย่อนนะครับ ก็วัตถุประสงค์ในการทำรั้วตะข่ายนี้ก็เพื่อที่จะกัน สัตว์ เข้าไป เหยียบย่ำนะครับ แล้วก็น่าจะ ไม่รู้ หมาหรือสุนัขจะเข้าไปได้นั่นตัวเล็กๆน่าจะเข้าไปได้นะครับแต่ตัวใหญ่น่าจะ ไม่ได้แต่มันมีทางอื่นเข้าอยู่ครับเนี่ยถ้าถ้ายังไม่ทำครับ ฉลาดยิ่งกว่าคน
ตอนนี้ช่างดนกำลังมัดลวดกับเสาค้ำ ตัวหัวเสานะครับ มาแล้วใกล้จะ ถึงด้านปลายแล้วครับ
ย้ำนะครับตะข่ายนี้ความสูงสองร้อยยี่สิบสี่ไม่ถึงสองร้อยยี่สิบห้าเต็มนะครับ แล้วก็ความยาวห้าสิบเมตรนะครับจะมาดูดิว่า จะ สุด แนวเขตรั้วหรือเปล่า เพราะรั้วจริงๆไม่ถึงห้าสิบเมตรนะน่าจะอยู่ประมาณสี่สิบแปดเมตรนะครับ โอเคครับน่าจะถึงครับมี เอ่อ สวัสดีครับรอดไหมครับ
ครับไม่ร้อนครับอากาศดีครับวันนี้ครับ
<laughs> ใช่อากาศดีครับ นี่เป็นการยึดระหว่างตะข่ายกับ ลวดหนามนะครับ ช่วงระหว่างกลาง เพื่อให้เกิดความแน่นหนามากขึ้น ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ขึงตะข่ายได้ ใกล้จะ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับตอนนี้สรุปว่า ห้าสิบเมตรมีส่วนที่เหลือครับอย่างที่เห็นน่าจะเหลือไม่เกิน สองเมตรนะครับ นะก็พอดีเนื่องจากว่า ความยาวของรั้วนี้ประมาณ สี่สิบแปดเมตรนะฮะตอนนี้ยังเก็บรายละเอียดอยู่ด้านนู้นครับ โอเคครับก็ อย่างที่เห็นนะฮะก็ข้างบน ด้วยลวดหนามสองเส้นนะฮะวิ่งสองเส้นแล้วก็ตะข่าย ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สี่ห้า ชั่วโมง โดยประมาณนะครับ ในการขึงตะข่าย สี่สิบแปด เมตร กับลวดหนามสองเส้น ครับท่านผู้ชมครับก็ จะ เสร็จ ขั้นตอนของการทำรั้ว ตะข่ายนะครับแล้วก็ วิ่ง ลวดหนามสองเส้นข้างบนนะครับก็ ถือว่าใช้เวลา ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงนะครับในการขึงไม่รวมการตั้งเสานะครับนะฮะอันนี้ได้ได้ตั้งเสาไว้แล้วโดยทีมช่างชุดนี้แหละครับ ก็ อยากให้ช่างฝากนะครับว่าการ ที่ อาจจะมีลูกค้าสนใจที่จะทำรั้วลวดหนามแบบนี้นะครับว่า มีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่แล้วก็ติดต่อได้ยังไงนะครับอ่าอ่าช่างแหล่ครับ
ครับ
ก็
ไอติดต่อได้เลยครับจะทำแบบลวดหนาม ข้างบนหรือว่าจะใส่ตะตะข่ายข้างล่างแบบนี้ก็ก็ได้ครับ
ครับ
แต่ จะจะใส่แบบทีแบบห่างก็ได้ครับ
ครับโอเคครับ
จะใส่เม็ดความสูงสองเมตรหรือว่าเมตรห้าสิบก็ได้ครับ
อันนี้ อันนี้ตามใจลูกค้าใช่ไหมครับ
ครับตามใจลูกค้าครับลูกค้าต้องการแบบทีแบบห่างทำได้หมดครับ
ตามใจลูกค้านะ ครับ ราคานี้ยังไงครับหรือว่าจะไปคุยกันทีหลังครับ
ราคานี้ก็ ถ้าถ้าทำ หลายมันมีหลายหลายหลายแบบครับ
ครับ
ครับทำแบบนี้ก็ก็ราคาถูกอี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 กนิดนึง
ครับ
ถ้าถ้าถ้าทำอีกแบบหนึ่งก็ก็ราคาก็จะแพงขึ้นอีก
ครับ
ครับ
ก็ไม่ใช่เฉพาะรั้วลวดหนามใช่ไหมครับเห็นตอนนี้คนนิยมใช้
ครับ
แผ่น อะไรฮะแผ่นปูนนี้ก็
ไอ้แผ่น
ทำได้นะครับ
แผ่นซิปแพคอะครับ
อ่าโอเค
ครับซิปแพคก็ ถ้าขึ้นประมาณสี่แผ่นหรือห้าแผ่นนี่ประมาณสักราคาก็พัน พันพันสี่พันห้านี่แหละครับ
ครับผม
ครับ
โอเค
ถ้าถ้าลดลงมาอีกก็ประกาศตามตาม step ราคาตาม step ที่เจ้าภาพต้องการครับ
โอเค
ไออิฐบล็อกก็ทำ ทำได้อิฐบล็อกหรือว่าอิฐบล็อก หรือว่าทำบ้านทำโครงหลังคาทำทุกอย่างอะครับ ก็ก็ติดต่อได้ครับ
โอเค โอเคครับมีเบอร์ติดต่อไหมครับ
มีครับเดี๋ยวเบอร์เดี๋ยวจะลงลงท้ายคลิปครับ
โอเคครับเดี๋ยวเบอร์เดี๋ยวให้ทีหลังนะครับเดี๋ยวจะให้ติดต่อช่างแหล่นะครับ
ครับครับครับ ครับ ครับ
ยังมีช่างอีกคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวขอให้ช่างกลฝากฝากงานหน่อยครับว่ามีงานอะไรบ้างที่สามารถ
ครับ สัมภาษณ์นิดนึงครับ
เอ่อรับทำได้บ้าง
ครับต้องการเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังก็ได้ครับเฮ็ดซุ้มขอกหลังคาเฮ็ดได้เบิดล่ะครับ
เออ อืม
มีงานเหล็กงานออกงานใดงานเชื่อมใดก็ได้ครับ ต้องการ ติดต่อได้เลยครับ
โอเคเบอร์โทรติดต่อเดี๋ยวขึ้นให้แล้วครับเนาะ
ครับผมครับครับครับ
โอเค เอาละครับแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ครับช่างแหล่หนองบัวบานหมู่หนึ่งนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ